มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะกับช่องมีนาวอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้นะคะพาทุกคนมากินส้มตำกุ้งสดรอบดึกนะคะวันนี้นะจัดไปเลยแต่ว่าสูตรนี้นะโมใส่เป็นต้นหอมด้วยนะทุกคนอันนี้สูตรนี้จำมาจากพ่อนะพ่อโมอ่ะเมื่อก่อนเขาชอบตำใส่ต้นหอมด้วยอ่ะ มันหอมดีนะแต่ว่าที่ไม่ตำที่โมไม่ตำก็คือกลัวนิวกินไม่ได้นะ แต่ว่าชอบนะใครเคยกินกับ ตำใส่ต้นหอมบ้าง น่ากรอบมาก มีกุ้งสดผักเยอะมาก อันนี้คือกินคนเดียวนะทุกคน นี่เอาเส้นมาวางตรงนี้ ขาดเส้นไม่ได้ ด้วย จัดไปคำแรกก่อน ชะอม หน่อไม้ฝรั่ง อร่อยแซ่บ มาเด้อ ดูกุ้ง อร่อย ก็คือ ไม่รู้ทำเยอะหรือเปล่าอ่ะ กินคนเดียว แซ่บ ใส่ต้นหอมนึกถึงสมัยแบบไปนากับพ่อแล้วพ่อตำให้กินอะ ไม่ได้ไปนาหรอกไปแบบ ก็เหมือนเป็นบ้านหลังที่สอง เพราะว่าที่นามันจะมีกระท่อมกระต๊อบอะเนาะพ่อเมื่อก่อนตอนเด็กๆโมพ่อกับแม่ก็ไปนอนกันที่นั่นประจำบรรยากาศดีมาก กินต้นหอมด้วย บรรยากาศเมื่อก่อนคือแบบไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงเนาะ บรรยากาศก็คือ ไม่ต้องมีแอร์เลยจ้า ลมเย็น ลมเย็นสบาย เหมือน เป็นบ้านหลังที่สองเลย พอเวลาแบบฤดูเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยก็จะไปนอนที่นั่นกัน ทำกับข้าวกินกันอะไรเงี้ย ทำกับข้าวก็ เดิมๆแต่ว่าอร่อยนะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำนั่นแหละเป็นเมนูประจำครอบครัว ตำใส่หอมต้นหอมแบบนี้ แล้วก็ตำทีละนิดแล้วก็เอาข้าวเหนียวจ้ำ แล้วก็มีย่างหนูด้วยนะ หนูนาอร่อยมาก หนูนาแบบหนูนาที่มันชอบมากินแบบ ต้นข้าวต้นหญ้าอะไรเงี้ย พ่อก็ไปหาตอนกลางคืน มันก็เอามาย่าง มันหอมมาก ถ้าได้กินแล้วอาจจะติดใจถ้าแบบไม่เห็นว่าเป็นหนูจะไม่รู้เลย เพราะมันอร่อยมาก อันนี้คะน้านะคะน้าฮ่องกง แต่เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วเนาะ แบบถ้าอยากกินก็ต้องแบบ หากินเองอะไรเงี้ยโมว่ามันอร่อยกว่า กบย่างเงี้ย คลิปนี้ขอกินน้ำเปล่านะทั้งวันน่ะกินโค้กเป๊ปซี่ทั้งวัน พูดแล้วก็คิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กอะเนาะ ใส่น้ำปลาด้วย สมัยตอนเป็นเด็กนี่คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะทุกคนนะ ไม่ค่อยมีหน้าที่เนาะ พอโตขึ้นมา ตอนเด็กก็แบบอยากจะโตอยากจะ หาตังเองได้ พอโตมา อยากจะเป็นเด็กอีกแล้ว แต่ว่ามันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ มันก็ดีอย่างโตขึ้นมามันก็พึ่งตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งพ่อพึ่งแม่อะไรเงี้ย แล้วก็มีอิสระมากขึ้น จะไปไหนแล้วก็ คือเราดูแลตัวเองได้แล้วไงเนาะ แต่ตอนยังเป็นเด็กก็คือ ไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ว่า มันก็ต้องอยู่ในความดูแลของพ่อของแม่อะไรเงี้ย มีกฎมีเกณฑ์ แล้วก็จะชอบแบบ พอมีกฎแล้วก็อยากจะชอบแหกอะไรเงี้ยเนาะทุกคน เป็นโมว่าเป็นเหมือนกันหมดนะ ตอนเป็นเด็กอะดื้อ แต่ก็ พอเราโตขึ้นมาแล้วก็นึกถึงอะเนาะ มันย้อนกลับไปเป็นเด็กไม่ได้แล้วอะมันก็ได้แค่พูดเฉยๆ แต่มันก็สนุกดี กุ้งตัวใหญ่มาก ทุกคน เมื่อก่อนก็ดื้อนะโมอะ เรียนหนังสือก็ไม่เก่งละ เป็นคนหัวแบบ หัวอ่อนเรียนหนังสือก็ งูงูปลาปลาไป แต่พ่อกับแม่ก็ ไม่เคยบอกไม่เคยบังคับมาว่าแบบ ต้องให้ได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคย มันก็เลยแบบเหมือนเกิดมาแบบ สายชิลอ่ะก็ไม่ค่อยโดนบังคับอะไรเท่าไหร่ แตกต่างกับนิวมากโมคือนิวจะเป็นคนที่แบบ หัวดีได้เกียรตินิยม ก็ยังคิดอยู่นะว่า อิจฉาคนที่หัวดีจัง ไม่ต้องไปเรียนเยอะ แค่แบบมาทำความเข้าใจเอง ก็ได้แล้วอะไรเงี้ย แต่อย่างโมคือต้องแบบ ถ้าจะเอาเข้าใจต้องแบบ ย้ำคิดย้ำทำอยู่นั่นน่ะ อร่อยมาก แต่รู้สึกว่าตอนเป็นเด็กมีเก่งอยู่อย่างเดียว ตอนเรียนก็คือ ได้เป็นตัวแทนแบบ ไปท่องไปอ่านทำนองเสนาะอะไรเงี้ย ได้เกียรติบัตรมาเยอะมาก ที่มันเป็นบทอาขยานอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเมื่อก่อนอะ ไปแข่ง ตามแบบอำเภอต่างๆ แต่สุดท้ายก็ตกรอบนะทุกคน ก็ไม่ถึงระดับจังหวัดจำได้ นั่นแหละความเก่งของโมมีอย่างเดียว กีฬานี่ก็คือตัดไปได้เลย เป็นคนที่อ่อนแอ แต่แตกต่างกับนิวอีกนั่นแหละ นิวก็กีฬาก็เก่ง หัวก็ดี เกียรตินิยมของม.กรุงเทพอ่ะ อันนี้โมให้ เพราะว่านิวหลับไปแล้วทุกคน อันนี้ชม แอบชม แต่เขาไม่ไปเอาใบปริญญานะ เพราะ เหมือนนิวรู้ว่าตัวเองชอบอะไรมานานแล้วอ่ะ เขาก็ไม่อยากเป็นแบบ เขาก็คงรู้สึกว่าแบบ ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดเนี้ย เพราะว่าตอนนั้นเขาแบบร้องเพลงหาเงินได้อะไรเงี้ย แต่ทุกคนอย่าทำแบบนิวนะ ถ้าเรียนจบก็ต้องไปเอานะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นใบให้เราแบบ ถ้าเผื่อเราแบบไม่มีงานไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเป็นใบเบิกทางไปเนาะ แซ่บ เข้าตา โมจบแค่ปวสก็ดีใจแล้ว <laughs> ทุกวันนี้ยัง ไม่ได้ใช้ใบเลย <laughs> แต่ด้วยอย่างว่าแหละสมัยนี้มัน ด้วยหลายทาง เนาะ ทุกวันนี้คือโลกเปิดกว้างมาก ก็ เป็นกำลังใจให้น้องๆเรียนให้จบนะทุกคน แล้วก็ระหว่างนั้นก็ตามหาสิ่งที่ตัวเองชอบ โอ้ยเผ็ด แป๊บเดียวแก่แล้ว อายุ จะ31แล้วทุกคน เดือนหน้าโมจะ31ขวบแล้วนะ29 เมษายน มาอวยพรให้โมด้วยนะ เผ็ดกินคนเดียวก็จะเหงาเหงา อันนี้โมแบบ ซื้อมาทำแบบกินคนเดียวเลยนะทุกคน เพราะว่า นิวก็คือ เขาก็ไม่ค่อยกินอยู่แล้วอะเนาะ ท้องไม่ค่อยดี ก็เลย ให้นิวตั้งกล้องไว้ให้ ไปแล้วทุกคน อร่อยมากเลยกับส้มตำกุ้งสดสูตรพ่อ สูตรโบราณแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันนานนมมากแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่งทุกคนเข้านอน คลิปนี้ เผ็ดแล้วพูดไม่ไหวแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย
มีนาว